นะครับรัฐบาลไทยต้องชี้แจงทุกวันไวๆหน่อยมาลีแม่งพูดทุกวันสตรอเบอรี่ทุกวัน นะครับสตรอเบอรี่ทุกวันแม่งพูดหน้าตาเฉยเลยครับไม่ได้ยินเสียงปืนนะครับเสียงที่ได้ยินอาจจะเป็นเสียงพลุ เขาไว้อะไรกันหรือเปล่าคือมันพูดได้ทุกวันเราก็ต้องมีทีมที่แบบนะเขาเรียกอะไรทีมโกหกรายวันสู้กับมัน นะครับเขาเรียกว่าทีมโฆษกโกหกรายวันต้องมีคนมาสู้กับมัน ถ้าไม่มีปัญญาก็แต่งตั้งแพรรี่ไปเลย นะครับให้แพรรี่ไปเลยเป็นพลโทแพรรี่แล้วก็ไปไงแล้วก็อาจารย์เบียร์คนละสองคนเนี่ยแม่งสู้กับมัน มึงโกหกมากูก็ ชี้แจงไปหรือกูจะโกหกตอบอะไรก็ว่าไปเราก็เอาพวกปากจัดๆแพรรี่พลโทแพรรี่แล้วก็เอาอาจารย์เบียร์แล้วใครอ่ะ ที่ปากแซ่บๆหน่อย นะครับโต้กับมันไป นะมันพูดปุ๊บเราก็ปั๊บนะครับ นะแล้วเราก็ต้องแสดงหลักฐานด้วยนี่ภาพถ่ายนะมึงแหกตาดูซะ นะนี่คลิปเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วย นะครับนะอันนี้ก็เรื่องต่างๆที่อาจารย์เดย์ก็อยากจะพูด แล้วก็มีเรื่องอะไรครับ นะครับนี่นะครับ24 นาทีเขาบอกแม่ทัพเขมรตายเป็นเบือ นะครับเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นแต่คนแก่ๆทั้งนั้นนะแม่ทัพมัน คนหนุ่มๆหายหัวไปไหนนะครับอันนี้ก็เป็นรายงานมานะ เราก็ต้องพูดทุกวัน นะครับ นะครับนะเข้าใจนะฮะ ข่าวสารบ้านเมืองที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเป็นหนี้เป็นสินทุกวันนี้คดีความเรื่องหนี้สินเยอะผมไปศาลนี่แน่นศาลนะ เยอะ ใครได้รับหมายศาลได้รับหมายเรียกนะฮะทั้งโจทก์และจำเลยนะครับ ปรึกษากันได้นะครับรถผ่อนไม่ไหวบ้านไม่ไหวยิ่งสถานการณ์แบบนี้ทางภาคอีสานเนี่ยก็ไม่มีเงินผ่อนบ้านผ่อนรถกันเท่าที่ผมทราบก็โทรมาปรึกษาเนี่ยก็เอาไปคืนครับ รถก็คืนไฟแนนซ์บ้านก็คืนแบงก์ไปจบ นะครับเอาไปคืนถ้าไม่รู้จะคืนยังไงไม่รู้จะหาทางออกไงก็โทรมาถามทีมงานของทนายคลายทุกข์ก็จะให้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายฎีกา การคืนรถคืนบ้านนะครับตอนนี้ นะคนไม่มีรายได้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโดนทวงหนี้ นะครับสอบถามได้นะครับเพราะนั้นมีทางออก ผ่อนไม่ไหวก็คืนไปทั้งบ้านทั้งรถ เป็นหนี้เป็นสินหนี้นอกระบบหนี้ในครัวเรือนนี่ปัญหาใหญ่เราต้องพูดด้วยทุกวันเนี่ยเราต้องมีข่าวเขมรด้วยแทรกด้วยปัญหาหนี้สิน หนี้นอกระบบก็ต้องไปแจ้งตำรวจนะครับรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งตำรวจแจ้งศูนย์ดำรงธรรมถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องไปจ้างทนายใกล้บ้านฟ้อง นะฟ้องเสร็จเพื่อจะให้มันหยุด ดำเนินคดีนะครับหมิ่นประมาทบ้างทวงหนี้ผิดกฎหมายคุกคามบ้างอะไรบ้างนะครับเราต้อง ช่วยกัน เข้าใจนะครับ นะฮะ นะครับ นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีลูกความมาให้เขียนคำคัดค้านพินัยกรรม รับทราบครับ ใครมีอะไรก็ inbox มาก็ได้ไม่กล้าโพสต์กล้าอะไรนะพินัยกรรมปลอมก็เยอะพินัยกรรมจริงก็มี บางทีใกล้ตายคุณก็จับมือแปะโป้งมาศาลฎีกาก็บอกเขาไม่ได้แสดงเจตนาเลยเขาไม่ไหวแล้วไม่มีสติสัมปชัญญะแม่ก็จับมือแปะโป้งเพราะฉะนั้นญาติผู้ใหญ่ที่ไปนอนโรงพยาบาลก็ต้องระวังติดตั้งกล้องวงจรปิดซ่อนๆไว้ นะไปขอกล้องวงจรปิดจากโรงพยาบาลเพราะเดี๋ยวนี้แม่ไปนอนป่วยสักพักเขียนอะไรไม่ไหวมันก็จับมือไปแปะโป้งเอาพยานมา2 คน นะครับคำพิพากษาศาลฎีกาบอกว่าเขาไม่ได้แสดงเจตนาทำพินัยกรรมเลยแบบนี้ก็เยอะเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีเข้ามานะฮะ ให้ช่วยคัดค้านเรื่องพินัยกรรมปลอมนะคือไปนอนอย่างเงี้ยแม่ก็จับมือไปแปะโป้งซะ เรื่องแบบนี้ก็เยอะ นะครับต้องนำเสนอด้วยวันๆไม่ใช่เอาแต่เรื่องเขมรวันๆพอดีบ้ากันก่อน นะครับผมดูข่าวไม่ใช่เรื่องเขมรดูข่าวนะครับเรื่องเนี่ยพินัยกรรมปลอมก็เยอะ นะครับแล้วก็ มีเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องพินัยกรรมปลอมเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องการฟ้องร้องทวงหนี้ยึดทรัพย์ นะครับนะการสืบทรัพย์บังคับคดีใครต้องการคำแนะนำจากนักสืบก็ inbox เข้ามานักสืบก็จะตอบว่า เราจะไปสืบทรัพย์จากไหนสืบบ้านที่ดินบัญชีเงินฝากหุ้นต่างๆไปเอาที่ไหนมันต้องมีทีมงานที่คอยให้ความรู้ พี่น้องประชาชนก็มาบางทีฟ้องเสร็จเรายังไม่ได้เงินได้ทองทำยังไง นะครับจะฟ้องล้มละลายได้ไหมจะฟ้องโกงเจ้าหนี้ได้ไหม จะฟ้องเพิกถอนนิติกรรมไหมไปยึดทรัพย์ที่เป็นของญาติพี่น้องลูกหนี้ได้ไหมพอเป็นหนี้เสร็จปุ๊บมันก็เอาชื่อ ทรัพย์สินเงินทองรถลาบัญชีเงินฝากไปใส่คนอื่นจะยึดได้ไหมมันก็ยึดได้ นะครับมันก็ต้องมีศิลปะมีหลักฐานมีวิธีการสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องพูด นะครับเรื่องคดีกู้ยืมเงินเยอะและหนี้นอกระบบก็ต้องไปแจ้งตำรวจแจ้ง ศูนย์ดำรงธรรมถ่ายคลิปถ่ายอะไรเรียบร้อยแจ้งถ้าตำรวจไม่ทำงานก็ ไปร้องเรียนไปอะไรก็ว่าไปหรือไม่ก็ให้ทนายใกล้บ้านท่านดำเนินคดี นะครับนะส่วนคดีหมิ่นประมาทค่าทนายแพงไหมแต่ละสำนักงานไม่แพงครับ นะครับนะครับนะทนายเรียกค่าทนาย 70,000 บาทสูงไปไหมครับ ถ้ายกฟ้องจะได้คืนไหมคือคดีเนี่ยเวลาจ้างทนายความแพ้คดีก็ไม่ได้คืน เพราะทนายเนี่ยเวลารับจ้างว่าความ จะเอาผลคดีมาเกี่ยวข้องกับค่าทนายไม่ได้นะครับมันจะเป็นการขัดต่อความสงบ เหมือนกับว่าไอ้หาเรารับจ้างว่าความแล้วต้องชนะไม่ใช่ การรับจ้างว่าความนี่ไม่จำเป็นต้องชนะ นะครับการฟ้องคดีคือการใช้สิทธิทางศาล แพ้ชนะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะครับของโจทก์ของจำเลยส่วนการจะตัดสินให้ใครแพ้ชนะเป็นดุลพินิจของศาล นะเพราะค่าทนายในแต่ละสำนักงานไม่เหมือนกันก็ลองเจรจาเนี่ยเขาถามว่าค่าทนาย 70,000 แพงไหม นะมันก็ขึ้นอยู่กับเราพอใจไหมล่ะเรามั่นใจไหม นะครับนะใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง นะคดีหมิ่นประมาทก็สอบถามหัวใจสำคัญของคดีหมิ่นประมาทคืออะไรฮะ คือการใส่ความใส่ร้าย นะทำให้เขาได้รับความเสียหายแล้วมีบุคคลที่สามได้ยิน นะครับมีดาราคนดังนางแบบเนี่ย นะลูกความที่สำนักงานเนี่ยจะขึ้นศาลอาทิตย์หน้าอันนี้ก็เหมือนกันเขาอยู่ดีๆมีคนโทรศัพท์มาแล้วมาบันทึกเสียง หลังจากนั้นก็เอาไปฟ้อง แล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณหมิ่นประมาทฉันอย่างนั้นงี้อะไรต่างไอ้แบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเวลาจะพูดจะคุยกับใครก็ต้องระวัง นะครับนะมันมีการบันทึกเสียงการบันทึกเสียงเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่มีมารยาท นะครับเยอะมากนะศาลฎีกาเคยตัดสินว่าคลิปเสียงไม่สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานพิสูจน์ความจริงในคดีหมิ่นประมาทได้ นะครับ นะครับนี่เขาบอกอะไรเราคนหนึ่งไม่มีอะไรไม่อยากได้อะไรจนเกินตัวใช่ใช่ใช่ เราใช้เงินเกินตัวเที่ยวเกินตัวภาระหนี้สินสุดท้ายเราก็ลำบาก ชีวิตยุคนี้ต้องประหยัด นะต้องประหยัดครับ มาลีเขมรหมิ่นประมาทไทยไทยควรจัดการยังไง จัดการก็มันต้องตอบโต้ไงต้องไวๆ นี่ตั้งแพรรี่เลยพลโทแพรรี่เนี่ยสู้กับอีคนนี้เลย นะมาลีสตอเบอรี่เนี่ย จัดมันก็ไป มันสตอปุ๊บเราก็โต้แย้งเลยไอ้เอาเองบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอ่ะเปิดคลิปไปฟังเอานี่นะฟังซะ นะหูไม่ดีหรือเปล่าเอาฟังคือมันต้องโต้กันนาทีต่อนาที นะผมว่ารัฐบาลเนี่ยต้องจ้างแพรรี่ นะครับแล้วตอบโต้เลยแล้วคนดูเยอะด้วย นะครับ สวัสดิการต่างๆที่ทางญาติของทหารจะได้รับ เป็นหลักล้านครับนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับอย่า นะครับ นะเพราะฉะนั้น นะครับรัฐบาลต้องบอกนะครับว่ารัฐบาลมีเงินที่จะดูแล ทหารที่เสียชีวิต นะครับไม่ใช่ปล่อยเป็นอะไรเป็นรับบริจาคไปอย่างเงี้ย นะคนก็เริ่มมองเฮ้ยทำไมเนี่ยพอตายเสร็จต้องรับบริจาคค่าทำศพด้วยเหรอ นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากนะ อาจารย์เดก็ตรงไปตรงมา นะครับ ก็วันนี้นะครับมาเล่าอีกเรื่องนึงคือเรื่องคดีสิ่งแวดล้อมนะที่สำนักงานรับทำคดีเนี่ยผมจะเล่าให้มันเป็นประโยชน์กับประชาชน คือลูกความผมเนี่ย เขาไปเปิดโรงงานแล้วเสียงดัง นะครับแล้วกลิ่นเหม็น ก็มีชาวบ้านไปร้องไปอะไรต่างอุตสาหกรรมแม่ก็สั่งปิดอบต.สั่งปิดจังหวัดในอำเภอสั่งปิดเราก็ไปฟ้องที่ศาลทุจริต นะพอไต่สวนเรียบร้อยปุ๊บนะอุตสาหกรรมจังหวัด ก็ไปตรวจใหม่แล้วฟ้องเป็นคดีอาญาตรวจใหม่ก็ให้เปิดโรงงานได้เพราะฉะนั้นการฟ้องคดีอาญากับ พวกเจ้าหน้าที่ของรัฐพวกอุตสาหกรรมจังหวัด นะครับพวกอบตเนี่ยมันก็เป็นทางหนึ่ง ที่ทำให้สามารถจะเปิดโรงงานได้เพราะมันก็มีอุตสาหกรรมจังหวัดอบต.ในอำเภอบางที่กลั่นแกล้งเจ้าของโรงงานก็มีผมก็เป็นทนายความให้เจ้าของโรงงานแต่ผมไม่บอกจังหวัดไหนแล้วกัน เพราะฉะนั้นใครถ้าโดนกลั่นแกล้งโดนสั่งปิดโรงงานโดยไม่เป็นธรรม นะกลั่นแกล้งนะอุตสาหกรรมจังหวัดกลั่นแกล้งอะไรเนี่ยนะฟ้องอาญาได้ถ้าเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้ง นะครับ ถ้าเป็นเรื่องการกลั่นแกล้งนะฟ้องได้เลยครับอาญาเนี่ยแหละครับ นะครับ นะครับเข้าใจนะ ครับอันนี้ก็คือเรื่องคดีความต่างๆที่มาฟังรายการพี่เดแล้วก็ฟังเขมรไปด้วยแทรกด้วย นะเขมรแทรกแล้วก็เอาเรื่องที่มัน ใกล้ตัว นะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องที่จอดรถในหมู่บ้าน นะครับที่จอดรถในหมู่บ้านนี่ก็ปัญหาเยอะแม่งฟ้องร้องกันทุกวัน ล่าสุดมีคดีเมื่อวานนี้รับมาเนี่ยผมเล่าให้ฟัง นะครับทำเป็นซื้อบ้านในหมู่บ้านวันดีคืนดีก็ดันเสือกไปทุบกำแพงเขา เขาก็ฟ้องมาทุบกำแพงของหมู่บ้าน ลูกความผมเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นในการจะทุบกำแพงอะไรต่างๆก็ต้องปรึกษากันก่อน ว่ากำแพงเป็นของใครอะไรยังไงเขาก็เลยมาฟ้องให้จ่ายค่ากำแพง นะครับ 3-4 หมื่นบาทเพราะฉะนั้นก็ เราอยู่ในหมู่บ้านเราก็ต้องดูนะการจอดรถอะไรต่างเนี่ย หมู่บ้านเขาบอกให้จอดคันเดียวเอาจอดแม่งสัก3 คันอันนี้มันก็จะเป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วน เพราะฉะนั้นเราก็แทรกคดีเขมรด้วยให้ความรู้ด้วยนะวันๆเนี่ยฟังแต่เรื่องเขมรแม่งบ้าก่อน เพราะฉะนั้นก็ถ้าจอดรถให้คันเดียวก็คันเดียวถ้าจอดมากกว่านั้นก็ผิด กฎกติกามารยาทก็ต้องจ่ายค่าเสียหายวันละ500 300อะไรต่าง นะครับนี่ก็เป็นกฎระเบียบของการอยู่ร่วมกัน การส่งเสียงดังการเปิดเพลงกินเหล้าดังอะไรต่างมันก็เป็นการไม่เคารพเพื่อนบ้าน มันก็สามารถฟ้องร้องกันได้